ภาวะแต่
ในประเทศรายใหม่ สิบจังหวัด
หลังจากมันตกแห้ง เสียจบได้
หนึ่ง กรุงเทพมหานคร หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ราย
จะไปเนี่ย
ยอดสะสม
เป็นไง
ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยหก ราย สมุทรปราการ วันนี้
มึงมาจำกู
สี่ร้อยเก้าสิบห้า
จะจับ
ยอดสะสม
อ่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเก้า ราย
มาจับเนี่ย
สมุทรสาคร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
หยัง
ยอดสะสม ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ปทุมธานี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ยอดสะสม
โอ้ยยังไม่อยากได้
หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามราย
ไปให้ต่อ
ชลบุรี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
โอ้ บอกให้ตั้งบ่ได้
ยอดสะสม ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ราย นครปฐม แปดสิบเอ็ด ยอดสะสม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย สงขลา แปดสิบเอ็ด ยอดสะสม สองพันเก้าร้อยแปดสิบหก ราย นนทบุรี นน นนทบุรี เจ็ดสิบเจ็ด ยอดสะสม เก้าพันสี่ร้อยหกสิบสาม ราย เพชรบุรี เจ็ดสิบ ยอดสะสม เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย ปัตตานี หกสิบเก้า ยอดสะสม แปดร้อยแปดสิบหก ราย วิธีดูแลตัวเองเพื่อรับมือไวรัสโคโรนา สิบเก้า เมื่อพูดถึง การระบาดของไวรัสโคโรนา สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งเปรียบเสมือนปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ของโลกครั้งหนึ่งก็ว่าได้ การระบาดนี้สร้างความตื่นตัวให้แก่ทุกๆคนเป็นอย่างมาก ทั่วโลกต้องรับมือกับการป้องกัน และรักษาโรคที่มาจากเชื้อไวรัส ซึ่งได้อุบัติใหม่เนื่องมาจากเป็นเชื้อไวรัสไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การตื่นตัวของคนทั่วโลกได้เกิดขึ้นหลังจาก พบการติดเชื้อและส่งผลให้มีการเสียชีวิต ทำให้หลาย หลายองค์กรด้าน สาธารณสุขต่างประชาสัมพันธ์ เรื่องของไวรัสชนิดนี้ และแนวทางการดูแลตัวเอง ไวรัสโคโรนา เป็นไวรัสที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ และสามารถติดต่อจากคนสู่คนโดยการคลุกคลี เข้าใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสนี้อยู่แล้ว โดยติดเชื้อผ่านละอองฝอยของน้ำมูก น้ำลายของผู้ป่วยติดเชื้อจากการจามหรือไอ หรือการสัมผัส ซึ่งวิธีปกป้อง การแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า ด้วยตัวเราเองคือ อย่าเอามือปิดปากเวลาไอหรือจาม เนื่องจากทำให้เชื้อโรคติดมือ และมือของเรานี่เองจะไปสัมผัสสิ่งต่างๆ เช่น ราวบันได ปุ่มกดลิฟต์ และทำให้ผู้อื่นที่มาสัมผัสต่อเสี่ยงที่จะติดตามเชื้อไปด้วย ซึ่งวิธีการที่ถูกต้องในการปฏิบัติตัวในเวลาไอหรือจาม คือการใช้ทิชชู่ปิดปาก เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคกระจาย และควรนำทิชชู่นั้นไปทิ้งในถังขยะที่มีฝาปิด แต่หากในกรณีที่ไม่มีทิชชู่ ให้ใช้ต้นแขนด้านในปิดปากและจมูก ด้วยการนำแขนข้างใดข้างหนึ่งมาจับไหล่ฝั่งตรงข้ามของตัวเอง และที่สำคัญหากมีการไอหรือจามแล้วควรรีบล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ มือของคุณอาจเป็นตัวการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา อย่าใช้แค่มือปิดปากเวลาไอจาม มือของคุณคือพาหะนำโรค เวลาไอจามใส่มือเชื้อโรคจะติดมือ เมื่อไปสัมผัสสิ่งใด เช่น ปุ่มลิฟต์ ราวบันได เชื้อโรคจะเกาะสิ่งนั้น พอใครไปสัมผัสต่อก็จะติดเชื้อโรคได้ ถ้าไม่มีทิชชู่ โดยยกแขนข้างใดข้างหนึ่งมาจับไหล่ตัวเอง ฝั่งตรงข้ามใช้มุมข้อศอกและต้นแขนในปิดปากและจมูก ควรใช้ทิชชู่ปิดปากเวลาไอจาม เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคกระจาย และควรนำทิชชู่นั้นไปทิ้งในถังขยะที่มีฝาปิด ไอจามแล้วต้องรีบล้างมือโดยใช้สบู่หรือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ
พระเอก
การล้างมือเป็นอีกวิธีช่วยให้เราห่างไกลจากโคโรนา สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี แต่ต้องล้างมืออย่างถูกวิธี ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นเจ็ดขั้นตอนด้วยกัน เริ่มจากขั้นที่หนึ่งคือ การล้างมือโดยใช้ฝ่ามือถูกัน สอง ใช้ฝ่ามือถูหลังฝ่ามือและซอกนิ้ว สาม ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้ว สี่ ใช้หลังมือถูฝ่ามือ ห้า ใช้ฝ่ามือถูนิ้ว หัวแม่มือโดยรอบ หก ใช้ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ และเจ็ด คือการใช้ฝ่ามือ ถูรอบข้อมือ ซึ่งการล้างมือนั้นสามารถใช้สบู่ทั่วไปในการฆ่าเชื้อไวรัสนี้ได้ การประชาสัมพันธ์ข่าวสารและสาระความรู้ผ่านเสียงตามสายจากโรงเรียนเจริญทัศน์วิทยา ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ